สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ5อาหารเช้าเสี่ยงไตวายที่หลายคนไม่รู้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนนะครับเมื่อไปตรวจเลือดตรวจค่าไตนะครับแล้วค่าไตไม่ดีครับการทำงานของไตลดลงหลายคนก็งงนะครับว่าเฮ้ยทำไมค่าไตของเราไม่ดีนะครับต้องบอกเลยครับว่าบางทีเนี่ยเรารับประทานอาหารตามความเคยชินนะครับซึ่งมีอาหารบางอย่างเนี่ยถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆเข้ามากๆเข้าเนี่ยก็จะทำให้ไตของคุณไม่ดีไตพังแล้วก็ทำให้ไตเสื่อมได้เลยนะครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาบอกนะครับว่ามีเมนูอาหารเช้าเนี่ยนะครับบางอย่างถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆแล้วติดต่อกันนานๆเนี่ยนะครับก็จะเสี่ยงไตวายได้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าเมนูอาหารเช้าอะไรบ้างที่ทำให้เราเสี่ยงไตวายครับ ข้อที่1ไส้กรอกเบคอนนะครับข้อนี้นะครับโอ้โหนิยมกันมากๆเลยครับสำหรับคนไทยมื้อเช้าบางคนต้องกินไส้กรอกกินแฮมกินเบคอนนะครับต้องบอกครับว่าไอ้ตัวไส้กรอกแฮมหรือว่าเบคอนเนี่ยนะครับมีเกลือสูงมากๆไอ้ตัวเกลือโซเดียมเนี่ยนะครับเกลือโซเดียมเนี่ยตัวร้ายเลยนะครับถ้าเราบริโภคเข้าไปมากๆจะทำให้ไตของเราเนี่ยเสื่อมแล้วก็ไตวายได้เลยทีเดียวครับดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าจะบริโภคควรบริโภคแต่น้อยเลยครับพวกไส้กรอกหรือว่าเบคอนควรทานเนื้อสัตว์นะครับที่เป็นเนื้อสดๆมากกว่าครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาก็ได้เนื้อหมูไม่ติดมันนะครับเนื้อไก่ก็ได้นะครับแบบนี้เนี่ยก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าแล้วก็ดีต่อสุขภาพไตของเราครับข้อที่2กาแฟใส่ครีมเทียมนะครับไอตัวกาแฟเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นตัวปัญหานะครับไม่ใช่ว่าทานกาแฟแล้วทำให้ไตวายตัวปัญหานั่นก็คือครีมเทียมนั่นเองครับครีมเทียมเนี่ยจะมีส่วนประกอบของไขมันทรานนะครับซึ่งไขมันทรานไม่ดีต่อร่างกายของเราถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะไปสะสมนะครับตามหลอดเลือดของเราทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงซึ่งเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดโรคไตวายไตเสื่อมได้ในอนาคตครับดังนั้นแนะนำนะครับว่าถ้าจะบริโภคนะครับกาแฟในมื้อเช้าแบบนี้นะครับควรที่จะดื่มเป็นกาแฟดำก็จะดีที่สุดครับหรือว่าถ้าอยากจะให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะเติมพวกนมก็ได้นมจืดไขมัน 0% อันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับไม่ทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงแล้วก็ไม่เสี่ยงไตวายในอนาคตครับข้อที่3ไข่ลวกนะครับหลายคนเริ่มสงสัยนะครับว่าเฮ้ยไข่ลวกเนี่ยกินเข้าไปแล้วจะทำให้เสี่ยงไตวายด้วยเหรอนะครับต้องบอกว่าไข่ลวกไม่ใช่ตัวปัญหานะครับไอตัวปัญหานั่นก็คือเครื่องปรุงนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นซอสนะครับซีอิ๊วน้ำปลาอะไรต่างๆที่เติมลงไปเวลากินไข่ลวกนั่นเองต้องบอกครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยคงไม่มีใครกินไข่ลวกเพียวๆนะฮะก็จะต้องเติมเครื่องปรุงลงไปแน่นอนครับซึ่งไอตัวเครื่องปรุงเนี่ยนะครับโอ้โหเกลือสูงมากๆเลยนะครับบางคนเติมเยอะมากๆเค็มจัดเลยนะฮะอันนี้ไม่ดีเลยครับถ้าเราทานเป็นประจำนะครับทุกเช้าแบบนี้แล้วก็เติมเยอะๆแบบนี้อันนี้เสี่ยงต่อไตวายไตเสื่อมทำให้ความดันโลหิตสูงอีกด้วยครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าจะบริโภคอาจจะเติมน้อยมากๆนะครับไม่ควรที่จะเติมให้ตัวเครื่องปรุงมากๆอันนี้ก็จะเสี่ยงไตวายได้ครับข้อที่4ขนมปังเบเกอรี่นะครับขนมปังเบเกอรี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโดนัทคุกกี้บราวนี่เค้กขนมปังอะไรต่างๆนะครับที่ผลิตนะครับโดยการใช้ตัวมาการีนนะครับหรือว่าเนยเทียมเนี่ยอันนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่ามาการีนหรือว่าเนยเทียมเนี่ยนะครับจะมีไขมันทรานที่สูงมากๆเป็นไขมันที่ไม่ดีครับจะทำให้ไขมันในเลือดของเราสูงแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคไตวายได้ในอนาคตนะครับดังนั้นถ้าจะบริโภคพวกเบเกอรี่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องเช็คนิดนึงครับว่าเฮ้ยเขาใช้มาการีนหรือว่าเนยเทียมหรือเปล่าเนี่ยควรหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเป็นเนยแท้ก็จะดีกว่าครับข้อที่5บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับหลายคนนิยมมากๆนะครับที่จะต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรับประทานเพราะว่าบางทีเร่งรีบไม่รู้ว่าจะรับประทานอะไรดีก็ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบง่ายๆนะครับรับประทานเข้าไปต้องบอกครับว่าถ้าเราบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนานๆนะครับติดต่อกันโอ้โหอันนี้ไม่ดีต่อไตเลยครับเพราะว่าเกลือสูงมากๆนะครับจะทำให้ไตของเราวายหรือว่าไตเสื่อมได้ในอนาคตดังนั้นแนะนำว่าควรบริโภคแต่น้อยนะครับก็จะดีต่อไตมากกว่าครับและนี่คือทั้งหมด 5 อาหารเช้าที่เสี่ยงไตวายนะครับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่ 1 ไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับข้อที่ 2 กาแฟใส่ครีมเทียมครับข้อที่ 3 ไข่ลวกที่เติมเครื่องปรุงพวกซีอิ๊วน้ำปลาซอสอะไรต่างๆเข้าไปเยอะๆนะครับข้อที่ 4 ขนมปังเบเกอรี่ที่ทำจากเนยเทียมแล้วก็มาการีนและข้อที่ 5 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแนะนำเลยครับควรหลีกเลี่ยงหรือว่าบริโภคให้น้อยลงนะครับสำหรับอาหารเหล่านี้ก็จะทำให้ไตของคุณแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่ไตเสื่อมในอนาคตครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย